สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมดอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมดจะมาชวนเด็กๆ มาฝึกอ่านวันละนิด ประสมคำสระแอะกันค่ะ พร้อมแล้วไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่คือสระแอะนะคะ โดยสระแอะนะคะเป็นสระเสียงสั้น อ่านออกเสียงว่าแอะ โดยจะมีสระแอนะคะ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ และมีสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ และเมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้นะคะ เช่นคำว่า แข็ง สะกดว่า ขอแอะงอแข็ง ต่อมานะคะ เราลองมาฝึกอ่านประสมสระแอะที่ไม่มีตัวสะกดกันค่ะ มาดูที่คำแรกนะคะ กอแอะ แกะ คำต่อมาค่ะ ขอแอะ แขะ คอแอะ แคะ คำต่อมานะคะ งอแอะ แงะ จอแอะ แจะ ฉอแอะ แฉะ ชอแอะ แชะ ซอแอะ แซะ ต่อมาค่ะ ดอแอะ แดะ ตอแอะ แตะ ถอแอะ แถะ ทอแอะ แทะ นอแอะ แนะ คำต่อมานะคะ บอแอะ แบะ ปอแอะ แปะ พอแอะ แพะ มอแอะ แมะ ยอ แอะ แยะ รอ แอะ แระ คำต่อมานะคะ ลอ แอะ และ วอ แอะ แวะ ต่อมานะคะเรามาฝึกอ่านประสมสระแอะที่มีตัวสะกดกันค่ะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ค่ะ เช่นคำว่า ขอ แอะ งอ แข็ง ซอ แอะ กอ แซก ทอ แอะ กอ แท็ก วอ แอะ กอ แวก ชอ แอะ ตอ แชท เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนอ่านกันบ่อยๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
ถ้านักเรียนคนไหนมีคำถาม สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วครูมดจะเข้ามาตอบคำถามให้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูมดด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ